สวัสดีค่ะสำหรับสัปดาห์ที่สามนะคะคำพื้นฐาน สามสิบคำนะคะคุณครูจะพานักเรียนฝึกอ่านไปพร้อมๆกันคัดคำแล้วก็เขียนคำอ่านเหมือนเดิมค่ะ เริ่มที่คำที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด อ่านไปพร้อมๆกันนะคะ คุณย่าอ่านว่าคุณย่า คุณลุงอ่านว่าคุณลุง คุ้นเคยอ่านว่าคุ้นเคย คูปองอ่านว่าคูปอง เค้กอ่านว่าเค้ก เครื่องบินอ่านว่าเครื่องบิน เครื่องยนต์อ่านว่าเครื่องยนต์ เครื่องร่อนอ่านว่าเครื่องร่อน เครื่องเล่นวิดีทัศน์อ่านว่าเครื่องเล่นวิดีทัศน์ เครือญาติอ่านว่าเครือญาติ เคลิ้มอ่านว่าเคลิ้ม เคลื่อนอ่านว่าเคลื่อน เคว้งคว้างอ่านว่าเคว้งคว้าง เคอะอ่านว่าเคอะ เคารพอ่านว่าเคารพ คุณครูจะยกตัวอย่างคำว่าเคารพนะคะ คัดคำก่อนเคารพ เคารพ เทคนิคง่ายๆนะคะเวลานักเรียนคัดคำก็ให้เรียนฝึกอ่านไปด้วยแล้วก็เขียนคำอ่านค่ะ คอเอาเข้า รบ แม่อะไรคะแม่กบนะคะเคารพ อ่านต่อเลยนะคะเคี้ยวอ่านว่าเคี้ยว แค่นี้อ่านว่าแค่นี้ แคร่อ่านว่าแคร่ แครอทอ่านว่าแครอทเดี๋ยวคุณครูจะเขียนนะคะ คำว่าแครอท คัดคำก่อน แครอท แครอท คำอ่านค่ะ คอแอแค หลอดเขียนยังไงคะ หอใช่ไหมคะหอ ลออดอ หลอด แคหลอด แคลงใจอ่านว่าแคลงใจ แคลเซียมอ่านว่าแคลเซียม โครงเคลงอ่านว่าโครงเคลง ใครอ่านว่าใคร ของอ่านว่าของ ค่าอ่านว่าค่า โฆษณาอ่านว่าโฆษณา จะเขียนเป็นตัวอย่างนะคะ คัดคำโฆษณา โฆษณา อ่านว่าโฆษณา โฆษณา ง่วงนอนอ่านว่าง่วงนอน งานบ้านอ่านว่างานบ้าน งูทะเลอ่านว่างูทะเล เงอะงะอ่านว่าเงอะงะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ฝึกอ่าน สามสิบ คำ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนแล้วก็ฝึกคัดคำ ลอง ทำเป็นเกมเล่นๆกับผู้ปกครองดูนะคะ เขียนตามคำบอกสัก สิบ คำหรือ ยี่สิบ คำ เป็นการฝึกทบทวนไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ